แล้ว1 ชป.ของเขมร ให้ตัดคอผมเลย4 คนอาก้าล้วนไม่มี4 คนต้องมี RPG 1 กระบอกปืนกล1 กระบอกอาก้า2 กระบอกคืออาก้านี่มีหน้าที่คุ้มกันปืนกลเวลาปืนกลติดขัดจะต้องแก้ไขอาก้าอีกกระบอกมีหน้าที่คุ้มกัน RPG ในเวลาที่ RPG บรรจุกระสุนนัดใหม่ ใน10 คนของเขาเนี่ยผมไม่เคยเจอทหารเขมรมี RPG ต่ำกว่า4 กระบอกสักที สร้างนักรบต้องเอานักรบสร้างนักรบ แล้วถามว่าลองย้อนกลับไปว่าถ้าสิ้นพลตรีประจักษ์เสีย จะไปถ่ายเอกสารสีที่ไหนทำไมไม่ใช้เวลาที่มีให้แกได้สอนให้แกถ่ายทอดจิตวิญญาณของความเป็นนักรบให้ตกสู่รุ่นลูกหลานที่จะต้องดูแลแผ่นดินต่อไปเสียดายอย่างท่านผบ.ทรงวิทย์หนุนภักดีผมเสียดายมากเสียดาย ถือว่าฮีโร่อีกคนนึงแหละ
วันนี้พบกับประสบการณ์ตรงด้านกัมพูชาของอดีตอาสาสมัครทหารพลานสมจิตร บุญกระจาย แห่งสมรภูมิบ้านชำราก
ได้เจอคุณพลตรีประจักษ์วิสุทธิกุลเป็นไงบ้างครับ
ดีใจมากครับเพราะว่าในสายตาผมว่าวีรบุรุษนักรบจะมีสักกี่คนได้เจอตัวเป็นๆอย่างผมเนี่ยพ่อก็ไม่มีแล้ว แม่ไม่มีแล้วกราบท่านด้วยความบริสุทธิ์ใจถือว่ากราบนักรบรุ่นพ่อกราบนักรบรุ่นพี่กราบบรรพชนของเรา ไม่รู้สึกเสียเกียรติเลยรู้สึกมีเกียรติอย่างสูงซะด้วยที่ได้เจอกันตอนต่างคนต่างมีลมหายใจ รุ่นท่านอาจจะเหลือสักกี่คน ทำไมเราไม่ฉกฉวยเอาตรงนี้ให้ท่านได้สอนคนที่ยังอยู่ในปัจจุบัน จำได้น้อยได้มากก็ยังมีลูกศิษย์หลงเหลืออยู่ในแผ่นดินจะได้ทำการกอบกู้บ้านเมืองต่อไป แล้วถามว่าลองย้อนกลับไปว่าถ้าสิ้นพลตรีประจักษ์เสีย จะไปถ่ายเอกสารสีที่ไหน ทำไมไม่เราใช้เวลาที่มีเนี่ย ให้แกได้สอนให้แกถ่ายทอดจิตวิญญาณของความเป็นนักรบให้ตกสู่รุ่นลูกหลานที่จะต้องดูแลแผ่นดินต่อไปท่านกำลังจะจากเราไป ตรงนี้ถามว่าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยน่าจะฉกฉวยแล้วรีบทำสร้างนักรบต้องเอานักรบสร้างนักรบถึงจะได้สิทธิ์ที่ดีไม่ใช่จะได้ทุกคนนะ10 คนมันต้องจะได้ แบบพ่อประจักษ์ไปสัก2 คนก็โคตรคุ้มอ่ะก่อนที่แกจะไปจากโลกนี้ ผมเสียดายมากเลยบอกตรงผมเสียดายคนแบบนี้เสียดายอย่างท่านผบ.ทรงวิทย์หนุนภักดีผมเสียดายมาก เสียดาย คนพวกนี้เป็นตำราการรบที่ยังมีชีวิตไม่ใช่พ่อกูเล่าว่าแต่ตัวแกเล่าเองอะครับ มันสุดอะทำไมเมื่อเรามีบุคลากรแบบนี้ ทำไมเราไม่ใช้ เวียดนามเขาใช้จนตายเลยเห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนมันทดแทนกันไม่ได้ถ้าพูดให้รวมความเลยอะเอกลักษณ์ของเอกบุรุษ แทนกันไม่ได้ ทีนี้เมื่อเรามีเพชรดีๆในมือเนี่ย เราต้องนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เจียระไนใหม่ วางท่านไว้ในที่ ที่เหมาะสม เมื่อท่านจากแผ่นดินนี้ไป จะมีเพชรเม็ดใหม่ขึ้นมาแทนเพื่อนำความรู้ความสามารถขององค์บุคคลแต่ละแขนงเนี่ยไปสอดแทรกตามหมู่บ้านตามชุมชนต่างๆให้สาธารณชนได้รับรู้ตรงนี้ครับท่านผมก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ว่า ถ้าคิดทันผมว่ายังไม่สายแต่สงครามมันเริ่มเปลี่ยนโฉมหน้าไปแล้ว สงครามทุกวันนี้ได้ทำเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นโดรนตรวจการอาวุธทางยาวซึ่งฝ่ายกัมพูชาเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเราซึ่งไม่น่าจะรบกันเขาพัฒนามาไกลพอสมควร
แล้วเคยสัมผัสกับกองทัพของกัมพูชาตั้งแต่ปี 28 มา
ครับ
จนถึงปัจจุบันก็ยังสัมผัสนะครับเข้าไปในแนวรบตลอด
ใช่
มองกองทัพกัมพูชาในช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ถ้าสมัยก่อนถ้าทำสงครามกองโจรกันนะเรื่องฝีมือสูสีกันคือสัมผัสมาหมดทั้งทหารเจ้าทหารเขมรแดงทหารเฮงสำลินเฮงสำลินนี่คือไม่ว่าเวียดนามปนมาเนี่ยนะแต่ไม่ว่าไอ้เวียดนามล้วนๆก็มีเจอมาหมดแหละ รูปแบบการจัดกำลังเขาเนี่ยเขาจัดกำลังไม่ได้จำใครมาเล่าในประสบการณ์ตัวเองล้วนๆนะเนื่องจากเข้าไปปฏิบัติการในประเทศกัมพูชา193กิโลเมตรอะฉายเดียว เขาจัดกำลังในลักษณะปืนอาก้าคุ้มกัน RPG ในขณะ RPG หมดกระสุนแล้วปืนคอ60เขาเป็นในลักษณะจรยุทธ์เขาแบกไปด้วยเขาโหลดกระสุนช่วยกันใน10คนของเขาเนี่ยผมไม่เคยเจอทหารเขมรมี RPG ต่ำกว่า4กระบอกสักที เพราะดังนั้นน่ะถ้าจะเอาให้เสมอกันเนี่ย1ชุดแบบการต้องมี RPG ติดไปด้วย3กระบอก เขาจะมีปืนกลจานนะถ้าไอ้ปืนกลแบบที่พันท้ายมันทะลุแต่หัวกระสุนปลอกกระสุนมันท้ายมันจะบานๆแต่เหมือน M60 เราแต่ยิงด้วยกันไม่ได้ แต่อำนาจทะลุทะลวงเท่ากันนั่นแหละ เขาจะมีพวกนี้ติดมาตลอด เขาจะมีทั้งปืนกลจานมีทั้งปืนกลขนาด 12.7 ติดมาด้วยคือทั้ง 7.62 และ 12.7 ติดมาด้วยแล้วถ้าไปเจอชปไหนของเขานะนี่แจ้งเตือนไปยังทหารไทยเลยนะในชปนั้นชุดแบบการนั้นๆมีปืนเซกาเซ่ติดมาด้วย คุณระวังให้ดีเลยถึงทุกวันนี้ นั่นคือยิงปืนแม่นมากทั้งกลางวันกลางคืนแล้ววิธีสังเกตไม่ยาก พวกนี้มักจะใช้ฟอยล์บุหรี่เนี่ยพันที่ศูนย์หน้าปืนไว้แล้วก็จะ ติดไว้ตรงศูนย์คมมีดที่ศูนย์หลังนี่พูดถึงว่าถ้ามีโอกาสดูยังไงก็ได้พวกนี้คือพลซุ่มยิง ระยะใกล้ เพราะปืนอาก้ามันหวังผล250เมตรลงมา แล้วในบรรดาปืนสงครามในยุคสงครามเย็นปืนเซกาเซ่เนี่ย ถ้ามันเทียบรุ่นกันมันจะเป็นรุ่นเดียวกับปืนเล็กยาวแบบ88ของโลกเสรีเราแต่เซกาเซ่มันบรรจุ10นัดถึง11นัดได้ มันยิงแม่นมาก แรงรีคอยมันต่ำและบรรจุกระสุนเร็ว คนยิงไม่แหยง ถ้าหนึ่งชุดของเขา มีปนมาคนสองคน นั่นคือพลซุ่มยิงระยะใกล้ในการคือหมายความระดับชปแล้วก็ต้องเป็นคนใจถึงด้วย เพราะส่วนมากคนสะพายอาก้าปั๊บมันจะมี30นัด มันจะอุ่นใจ และถ้าเราสะพายเซกาเซ่10นัดเราจะคิดยังไง นั่นแหละคือพลซุ่มยิงเขา แสดงว่าชุดนี้มีครบเครื่อง อาวุธสนับสนุนพลซุ่มยิงเลยจะประมาณว่า โอ้ยอาวุธเขาไม่ทันสมัย แต่คนพวกนี้จะฝึกมาดี มันจะสมัยก่อนนะพวกผมถ้าเป็นพลซุ่มยิงในระดับชุดบริการนะจะเป็นคาบินแต่เขา จะใส่ไปในถุงทะเลแล้ว ถุงทะเลในดัดแปลงให้สะพายได้เป็นสองหู นั่นคือพลซุ่มยิงแต่จะรู้ในทีเราคือหมายความเราจะซ่อนปืนเพราะพลยิงมันไม่แหย่ง
ก็คือในชุดชปของเขมรเนี่ยเขาจะมี
ครับ
RPG 4
ใช่ ปืนกลนี่2หรือ3นู่นแล้ว1ชปของเขมรให้ตัดคอผมเลย4คนอาก้าล้วนไม่มี4คนต้องมี RPG 1กระบอกปืนกล1กระบอกอาก้า2กระบอก คืออาก้านี่มีหน้าที่คุ้มกันปืนกลเวลาปืนกลติดขัดจะต้องแก้ไข RPG นี่มีไออาก้าอีกกระบอกมีหน้าที่คุ้มกัน RPG ในเวลาที่ RPG บรรจุกระสุนนัดใหม่ นี่คือรูปแบบการจัดกองทัพในรูปแบบของโจรของเขา เราเนี่ยที่เราได้เปรียบคืออาวุธทางยาวเราแม่นนะนี่ ปืนใหญ่เราแม่น นายทหารระดับผอหมวดผบร้อยร้องขอการยิงนับอาวุธสนับสนุนเร็ว เพราะว่าช่ำชองการล่ำเรียนมาจากโรงเรียนในร้อยแล้ว พอพูดตรงๆว่าคนที่มาเป็นผู้บังคับบัญชาไม่ได้จับฉลากได้มานะแล้วหลักการสงครามนะครับถ้าผมพูดผิดถือว่าผมโง่ก็แล้วกัน ให้กองทัพยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ ถ้าตัดสายสี่มันได้มันไม่มีทางชนะเราได้ไม่เชื่อลองเอาไปทำดูต้องตัดสายสี่ให้ได้ถ้าเราตัดสายสี่ได้แพ้ช้าแพ้เร็วต้องแพ้แน่ ทำการรบหลังแนวข้าศึก ตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงเช่นระเบิดสะพานมีการซุ่ม ยิงรถที่จะมาส่งกระสุนรถที่จะมาส่งเสบียง พวกที่จะนำกลับก็โดนพวกจะเข้ามาใหม่ก็โดนคือตัดตรงกลางให้ขาดสักตอนหนึ่ง มันจะเกิดภาวะพะวงแล้วก็การรบทุกครั้งเนี่ยมีการเจรจากันเนี่ยคือเติมกำลังไม่ทันเติมอาวุธไม่ทันนั่นคือเจรจาสงบศึกคือเรียกง่ายๆเจรจากันบนพรมแต่ใต้พรมก็เคลื่อนไหวถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็มีอะไรซุกอยู่ใต้พรม เขามีกองกำลังทหารบ้าน รักษาพื้นที่ไว้ ทำไมเราไม่ใช้ทหารผ่านศึกเรารักษาพื้นที่ไว้บ้างล่ะ หมู่บ้านทหารผ่านศึกหมู่บ้านกันชนชายแดน แล้วทหารผ่านศึกเรามีอยู่ก็เยอะมากโดยเฉพาะเนี่ยไอ้รุ่นที่เพิ่งปลดไปใหม่ๆหมาดๆผมเสียดายมากเลยเสียดาย โอ้โหฟันกันชิบหายไววอดเลยมีดมันไม่บิ่นเลยถึงเวลาโยนทิ้งเราเล่มใหม่มาใช้รู้ได้ไงว่าจะไม่หัก ฝีมือฝึกปือได้ หัวใจไม่มีทาง ถ้าใครบอกว่าคำพูดนี้ไม่จริงอุ้มไก่แจ้มาตีกับไก่ชนเนี่ยจะเดิมพันสักเท่าไหร่ล่ะมีปัญญาชนะเลยนี่ยกตัวอย่างให้ฟังแบบเห็นภาพครับ เพราะผมยังไม่เคยเห็นว่าใครอุ้มไก่แจ้มาตีกับไก่ชน ถ้าจีบสาวไก่แจ้ไป ถ้าตีเอาชัยชนะเอาไก่ชนตี ถ้าลบแตกหักต้องเอาลบนักรบเก่าไป สร้างนักรบต้องเอานักรบสร้างนักรบถึงจะได้สิทธิ์ที่ดี วันนี้พี่น้องทหารเราที่อยู่ตามแนวชายแดนลำบากมากไม่ต้องบอกก็รู้ ฝนตกขนาดนี้ น้ำท่าอาหารขนาดนี้ มือเท้าจะเน่าขนาดไหน ยุงลิ้นลายเหลือบจะขนาดไหน รู้ว่าเขาไปหน้าที่ไปตามหน้าที่เขามีเงินเดือนกินบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยเขามีดีฝ่าเราอีกแต่เขาไปทำหน้าที่ลูกผู้ชายไทยเขากำลังไปปกป้องทุกคนแล้วบางคนไม่ได้กลับบ้าน บางคนก็บอกมันเป็นหน้าที่ของทหารก็ใช่หน้าที่ของทหารรับจ้างตายแทนชาติเมื่อเข้าไปสู่รั้วทหารแล้ว ลูกหลานใครไปชายแดน ถามพ่อแม่นอนหลับไหม พี่น้องนอนหลับไหม ไอ้คนโทรมาพ่อไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรผมสบายดี คุณรู้ไหมว่าอีก3 นาทีเขาอาจจะโดนก็ได้ ไม่มีใครรู้ได้ ใครก็รับประกันใครไม่ได้ พวกอดีตนักรบต่างๆที่เขากลับมาเดินเนี่ยเขาฆ่าคนมามากกว่ามือปืนทั้งหลายแหล่อีกแต่เขาไม่เคยเอาเปรียบประเทศผมเจอนักรบเก่าๆเนี่ยหลายคนนะ ขุดปวกไปเลี้ยงปลาดุกให้ปลากินทำนาปีไม่กี่ไร่ ฐานะยากจนเหมือนเดิมถ้าเขาจะไปตั้งตัวเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่มาเฟียเขาทำได้สบายแล้วเขามีเครือข่ายพวกพ้ององค์กรอาวุธเอาที่ไหนเขามีนายมีอะไร เขาจะไม่เกเรเลยเพราะกมลสันดานเขาเป็นนักรบ สงครามจบก็เลิกกมลสันดานเขาไม่ใช่เป็นนักเลงเขาไม่ได้เป็นมาเฟีย ผมเสียดายครับผมตรงๆผมเสียดายบุคลากรดีๆเนี่ย เขาพร้อมเข้าสู่สงครามไม่ใช่เงื่อนไขเรื่องเงินเดือนเขายังเป็นห่วงบ้านเมืองอยู่แต่เขาไม่มีโอกาสมันอาจจะล้าสมัยเมื่อเทียบกับสงครามยุคใหม่แต่ใจเขาผ่านแล้วอย่างแบบผมเนี่ย ไม่ได้มาพูดอวดเก่งนะอีก10 กว่าปีผมต้องกลับแล้วแต่ตอนนี้ถ้าเกิดต้องใช้กำลังผมยิงมาได้2 ศพเนี่ยผมพอใจแล้ว นี่ไม่ได้พูดแบบคนโง่แล้วว่าพูดแบบฮีโร่นะคือหมายความว่ายิงมาได้2 ศพนี่พอใจแล้วและถ้ามีอีกสักกี่คนเนี่ยที่กล้าไปยิงคนกับผมไปพร้อมกันเพื่อคำว่าประเทศนี้ประเทศนี้บ้านเมืองนี้ศาสนาของเราบรรพบุรุษปู่ย่าของเราปกป้องไว้เนี่ย มันถึงนาทีที่เราจะต้องปกป้องไว้ด้วยชีวิตแล้ว ลูกไทยหลานไทยต้องมีแผ่นดินยืนต้องมีแผ่นดินอยู่ เราต้องช่วยกันรักษาไว้ ทหารผ่านศึกเนี่ยควรจะปัดฝุ่นใหม่แนวคิดส่วนตัวนะครับทำไมเราไม่ก่อตั้งกองกำลังทหารบ้านขึ้นเพื่อเตรียมการตอบโต้ทุกมิติเช่นว่าทหารผ่านศึกทุกคนเนี่ยต้องมีทะเบียนอยู่ที่สัสดีอำเภอท้องที่ทหารประจำการที่ปลดมาเนี่ยไม่ใช่แจกกองหนุนแล้วไปนะ วงเล็บเฉพาะได้บัตรผ่านศึกมาต้องขึ้นทะเบียนไว้ที่สัสดีอำเภอด้วยเมื่อเกิดเหตุการณ์ให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายให้ทหารผ่านศึกทุกท่านทุกนายที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ไปรายงานตัวกับสัสดีอำเภอ ในวันนี้เวลานี้ เดี๋ยวสัสดีอำเภอจะแจกหัวข้อเองว่าจะไปไหนต่อจะทำอย่างไรใครยังมีสภาพพร้อมแล้วทหารผ่านศึกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปัดฝุ่นทันแล้วรีบกลับมาใช้หนึ่งเนี่ยนำสงครามแย่งชิงเมืองชนกลับมา สองเนี่ยบรรจุวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยเข้าไปให้เด็กได้เรียน ได้ศึกษาภูมิประวัติศาสตร์รากเหง้าของคนไทยว่ายุคนี้สมัยนี้คนไทยปู่ย่าตายายแต่งตัวยังไงถามทุกวันนี้ถ้าบอกว่าสมัยก่อนเขาเอาหมูเนี่ยพันไผ่ตองแล้วเชือกกล้วยผูกหิ้วกันมา โอเลี้ยงกาแฟเนี่ยจะต้องหิ้วกระป๋องนมมาไม่เชื่อหรอกว่าเราโม้แล้วเราไม่รู้จักรากเหง้าของเราเอง เราทิ้งรากเหง้าของเราได้ยังไง การรบวันนี้ไม่ใช่พิพาทชายแดนธรรมดา เราจะรอให้มันขยายวงเรารอไม่ได้เราต้องรีบทำนะทหารกำลังไปอยู่ประการด่านหน้าพื้นที่ส่วนหลังเนี่ยใครจะดูล่ะ ชลบอปพล ฝ่ายปกครองอำเภออะไรพวกนี้ต้องบูรณาการแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วตอนนี้ประมาณไม่ได้ ดังนั้นหาครูดีๆถามทำไมผมมาคนในอดีตนะครับ พลตรีประจักษ์วิสุทธกุลนี่สุด ทั้งนอกตำราทั้งในตำรา เราต้องใช้บุคลากรเราที่มีเนี่ยทุกกองทัพช่วยกันมาปลูกฝังให้คนไทยเรามีจิตสำนึกความรักชาติความเป็นชาติ รักและหวงเห็นแผ่นดิน ช่วยกันดูแลจรรโลงและรักษาไว้แผ่นดินที่เราเหลือ ไม่ใช่พูดแต่ว่าเสียไม่ได้เสียไม่ได้ เขาไปถึงไหนแล้ว เขามาถึงคลองแล้ว เขาข้ามหลักเขตมาแล้วเรายังเฉยอยู่ คำว่าหมู่บ้านรัฐกันชนเนี่ยคือหมายความปล่อยไว้ทำไม ป่าเสื่อมพรมชายแดน ไม่ใช่ปล่อยให้ชาวบ้านนายทุนมือใครยาวสาวได้สาวเอาเข้าไปปลูกสร้างจับจองแต่นำหมู่บ้านพวกนี้เข้าไป คนพวกนี้ มีวินัยซึ่งกองทัพสร้างไว้ทั้งสิ้น ประเทศเราเนี่ย เราควรจะสร้างกำลังสำรองไว้ให้เข้มแข็ง มันไม่พออุดหรอกครับ 700-800 กิโลเมตร เอางี้ดีฝ่ายืนจับมือกันไว้เนี่ยใช้คนเท่าไหร่ไอ้คนหนึ่งเผลอหลับก็ยังรอดได้รอดวางขาไปแล้วอ้าวเข้าไปได้ไง แล้วใน 700-800 กิโลเมตรเนี่ยไอ้พวกที่เข้มเปี้ยก็มีไอ้พวกเลตาข้างหนึ่งก็มีหลับมันสองข้างก็มี ทำยังไงอ่ะอุดให้มัน สนิทที่สุดนี่เรามองดูว่ามันลักษณะคล้ายๆ ไม่ใช่ขันแตกตักน้ำนะครับตะกร้าตักน้ำเขารู้เราหมดเลย มารับจ้างกรีดยางพื้นที่ไหนเป็นโซนสวนยางรู้หมด เก็บลำไยรู้หมด ไทยพวกโซนก่อสร้างยิ่งหนักเลย ทางด่วนสะพานลอยอะไรไปหมดเลย และที่สำคัญเขาเป็นหน่วยไหนมาไม่รู้ต้นสังกัด เข้ามาทำงานในไทย ง่ายมากเลยการในการข้อมูลข่าวสารแค่ทุกคนไม่ต้องจดเลคเชอร์ไม่ต้องส่งข่าวไป ถึงเวลา2 เดือน 3 เดือนผมกลับไปเยี่ยมบ้านผัดเวียนกันไปแบบประเภทเองไปนะฉันเข้าเวรต่อตายแล้ว สามารถคำนวณได้ว่า สะพานเนี่ยผมหล่อเองต่อหม้อ ฟางคูณยาวลึกเท่าไหร่ ในเมื่อเขามาทำช่างก่อสร้างเขาต้องรู้ เขารู้แต่เราไม่มีสิทธิ์รู้ของเขาเลย เพราะเราไม่เคยไปทำงานในลักษณะแรงงานเนื่องจากเศรษฐกิจฝั่งประเทศบ้านเราเนี่ยเข้มแข็ง อย่างบางคนบอกว่า ประเทศเล็กๆกลัวอะไร ช้างกับมดเนี่ยถ้ามดแดงเข้าไปกัดในงวงช้างแล้วจะทำยังไงกัน เราต้องมองให้ละเอียดกว่านี้
ในฐานะที่อยู่ชายแดนตลอดนะครับ
ครับ ครับผม
มองคนกัมพูชายังไงบ้างครับ
ถ้าในอดีตนะครับเขาก็สมัยที่ทำศึกสงครามนะเขาก็เห็นเราเป็นพระเจ้าคือว่าไทยเนี่ยไม่ทำร้ายเขาแน่ช่วยเขาแน่ ขาดเหลืออะไรเขาจะบอกขอนั่นขอนี่แล้วคนไทยจะไม่พูดคำว่าไม่ให้มึงไปเลยเนี่ยคือให้อยู่แล้วแต่วันนี้แง่คิดมุมมองมันเปลี่ยนโดยเราไม่ได้เปลี่ยนนะโดยส่วนตัวผมไม่เปลี่ยนนะแต่ผมมองภาพรวมๆมองถึงว่าคนไทยจำนวนมากคนกัมพูชาจำนวนมากไม่ได้มองแบบเพื่อนบ้านแล้ว มองแบบไม่ไว้ใจกันแล้ว และเป็นอย่างนั้นจริงๆคือดูจากคำพูดก็รู้ มันไม่กันเองเหมือนก่อน ใช่และต้อง ใช้เวลาบ่มเพาะแก้ไขเนี่ยนานมากมันเหมือนเราจ้างลูกจ้างเขามาเฝ้าบ้านใหม่เนี่ยเฮ้ยไว้ใจได้เปล่าวะพาโจรเข้าบ้านหรือเปล่าวะ ยังงัดบ้านกูเมื่อไหร่กูหลับหลับมึงจะฆ่ากูหรือเปล่าวะ มันกลับไปถึงตรงนั้นแล้ว ถ้าใครบอกว่าไม่จริงอ่ะสมมติประเทศมันสงบ ลูกจ้างท่านกลับมาใหม่ไอ้ชุดเก่าแล้ว มาอยู่กับท่าน เสี้ยวหนึ่งของหัวใจท่านต้องคิดแล้วกูจะไว้ได้ใจมันได้เหมือนเก่าหรือเปล่าวะ เราไปถึงจุดนี้กันแล้ว ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว ไม่เหมือนแน่นอน
ขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชาเป็นไงครับ
ฝันและกำลังใจทหารไทยดีกว่าแน่นอน เพราะว่าแนวหลังเนี่ยเทใจให้ ขาดอะไรบอกมา อย่างแม่บุ๋มบรรณดาวผู้ดีมาเนี่ยท่านกันจอมพลังมาเนี่ย คุณแม่มาดามรถถังมาเนี่ย ไอ้คนอื่นอีกก็มากมายแต่ผมจำหน้าไม่ได้คือไม่คุ้นไง คือเทใจให้ เด็กๆก็มีกำลังใจสิเฮ้ยแม่บุ๋มช่วยไว้พี่กันช่วยไว้มีกำลังใจ
พี่สมจิตมองว่าเกมการเมืองของกัมพูชาณเวลานี้เนี่ยที่พยายามยั่วยุเราเนี่ยมองว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นไหมครับ
ถ้าเขาไม่ล่มนะ ถ้ารัฐบาลฝั่งเขาไม่เปลี่ยนโฉมหน้านะมันจะอึมครึมอยู่แบบนี้แหละเพราะเขาหาทางลงไม่ได้ คือ จากการปะทะกันรอบที่แล้วเขาไม่ได้อะไรเป็นเชิงบวกเลย แล้วยกที่สองเนี่ย เด็กเลี้ยงควายก็รู้ว่ายังไงก็ต้องเกิด ไม่ต้องมาพูดถึงว่าไอ้คนที่ผ่านศึกสงครามมาหรือว่าคนที่ว่านักวิชาการต่างๆ คือยังไม่พร้อมเท่านั้นหาทางลงไม่ได้เพราะสูญเสียย่อยยับถือว่าย่อยยับ รัฐบาลเขาถ้าเขาเปลี่ยนโฉมหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนในลักษณะไหนผมไม่พูดนะ มันก็จะไปอีกมิติเพราะผู้นำมันเปลี่ยน นโยบายจะต้องเปลี่ยน คนส่วนมากก็ต้องปฏิบัติตามอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ายังอึมครึมกันอยู่แบบนี้ก็ต้องไปกันต่อ แต่ถ้าลากกันยาวๆสมมุติว่า ปิดแดนกันไปยาวๆ3 ปีนะ เขาจบก่อนเรา เพราะเสบียงยังไงก็เหลือไม่ถึงเรา เพราะดูจากประมวลข่าวสารต่างๆเนี่ย คนของเขาก็เริ่มหนีเข้าเมืองแล้วก็โดนจับกันรายวัน ถ้าเขามีความสุขมีงานอะไรอยู่มากมายถ้าเขา มีความเป็นอยู่ดีขึ้นเขาต้องหนีจากฝั่งไทยแล้วกลับไปโดนจับฝั่งนู้นนี่หนีจากฝั่งนู้นมาโดนจับฝั่งไทยนี่สะท้อนได้ว่าฝั่งเขาไม่มีงานทำ เขาจะต้องกลับมาหางานทำ
ในฐานะที่เป็นทหารผ่านศึกมีอะไรที่จะฝากถึงน้องๆที่อยู่แนวชายแดนณเวลานี้บ้างครับ
ก็อยากฝากให้น้องๆว่าณนาทีนี้มันถึงตาของพวกท่านแหละ ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ ให้เต็มกำลังสติปัญญาความสามารถที่กองทัพบ่มเพาะสั่งสอนมาเนี่ย แล้วก็ให้รักษาแผ่นดินที่บรรพบุรุษที่จากแผ่นดินนี้ไปแล้วและคนที่เคยปฏิบัติหน้าที่และต้องจากไปด้วยว่าเกษียณอายุราชการเขากำลังมองพวกท่านอยู่คนไทยพี่น้องไทยลูกหลานไทยแนวหลังในประเทศไทย ห่วงหาอาทรพวกท่านนะ รักห่วงใย และพร้อมช่วยทุกเมื่ออย่างผมเนี่ยเมื่อผมกลับจากตรงนี้ไปแล้ว ก็จะไปรวบรวมเสบียงจากคนที่ รู้จักคุ้นชิน ไปขอความอนุเคราะห์ไปบอกผ่านในลักษณะสะพานบุญว่า เราจะเยี่ยมฐานชายแดนนะวันนั้นวันนี้ใครจะไปกับผมบ้าง ถ้าใครไม่ไปก็ฝากได้ ไม่มีผลประโยชน์ไม่มีเงินทอนตลอดเวลาที่ทำมา ไม่ได้ทำเพราะว่าอยากดังแต่ทำว่าเพราะว่าณนาทีเนี่ย มันเป็นวาระแห่งชาติ เราทุกคนต้องช่วยกันแล้ว ตั้งแต่วินมอเตอร์ไซค์แม่ค้าขายกล้วยทอดอะไรเนี่ยทุกคนต้องช่วยกันแล้วเพราะอะไรเพราะทุกคนเป็นคนไทย นาทีนี้ประเทศเรา กำลังสู่วิกฤต ทุกคนต้องช่วยกันแล้วแนวหน้าจะได้มีกำลังใจ ว่าเอ้ยหาพี่น้องประชาชนแนวหลังเนี่ยเขาช่วย ผมเห็นภาพที่ประชาชนออกมาโบกธงข้างทางส่งข้าวหลามส่งน้ำดื่มผลไม้บางครั้งผมดูอยู่ทุกน้ำตาผมไหล